นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง สื่อวิญญาณสื่อหัวใจ แต่งโดย Anutta ตอนที่ 3 อลิสาค่อนข้างจะหวาดผวา ทั้งกลุ่มคนในชุดดำพวกนั้นดูน่ากลัว เพราะมีพลังสีดำดูอำมหิตเหลือเกิน พี่จุกกับพี่แกละก็เลยมาเตือนเธอ แม้จะรู้สึกได้ว่าชายคนนี้ที่ลากเธอเข้ามาในหลืบลึกๆแห่งนี้ไม่มีสัมผัสของความมุ่งร้าย แต่เธอก็รู้ได้ถึงความอันตรายที่กำลังจะมาใกล้เธอ เสียงคนไล่ตามดังเข้ามาใกล้มากยิ่งขึ้น เธอเห็นเขาถอดเสื้อคลุมโยนทิ้งแบบส่งๆ ก่อนจะหันหลังเพื่อบังเธอตรงมุมตึก ดวงตาเม็ดลำไยยังไม่ทันได้มองใบหน้าของชายที่บังตัวเธอไว้ ก็ก้มลงมาจนดวงตาของเธอถึงกับพร่ามัว กระทั่งเธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจอุ่นๆ และรอยริมฝีปากอุ่นชื้นที่ประกบลงมาที่ริมฝีปากอวบอิ่มอย่างจงใจ ก่อนที่อลิสาจะรับรู้ได้ถึงรสจูบครั้งแรกในชีวิตของเธออย่างไม่ทันตั้งตัว เขารวบร่างเล็กๆของเธอมากอดเอาไว้ เธอร้องอึกอัก อยากผลักไสแต่ทำไม่ได้ ยอมรับว่าเธอตกใจมาก ทว่ารสจูบนั้นกลับล้ำลึก ประหนึ่งต้องการให้เธอเพลิดเพลินไปกับรสจูบนั้น แทนที่จะสนใจสิ่งอื่น และเธอก็ดันรู้สึกได้ว่า สติสัมปชัญญะของเธอกำลังเตลิด เพลิดไปกับจูบร้อนรุ่มของชายแปลกหน้า รสจูบซาบซ่านล้ำลึกและจาบจ้วง จนสาวน้อยเวอร์จิ้นลืมหายใจ ร่างกายตอบสนองอย่างเผลอไผลโดยไม่รู้ตัว เธอวางมือน้อยๆลงบนไหล่กำยำ เผลอวางมือไล่ไปที่ต้นคอแกร่ง เมื่อเขายังจูบดูดดื่มอย่างกับเขากระหายหิว มือแกร่งยังลูบไล้ไปตามเอวคอด และแผ่นหลังของเธออย่างไม่รู้ตัว สาวน้อยเผลอตอบรับจูบอย่างเงอะงะ จนกระทั่ง <coughs> มีเสียงกระแอมและเธอก็ผวาลืมตาเรียวขึ้นพรึบ ก่อนจะผลักร่างใหญ่กำยำให้พ้นตัวเธอ ทั้งคู่กลับมามีสติอีกครั้ง อธิชัยลืมตามองสาวน้อยในชุดนักศึกษาอย่างตกใจ ทีแรกเขาไม่ทันได้สังเกตเลยว่าเธอสวมชุดนักศึกษาอยู่ เพราะเห็นเพียงด้านหลังและเธอก็สวมชุดคลุม แต่ตอนนี้เขาต้องคิดใหม่เสียแล้ว เพราะเธอดูเด็กจนเขาคิดว่านี่เขาพรากผู้เยาว์หรือเปล่าเนี่ย เพราะสาวน้อยตรงหน้าช่างดูเด็กเหลือเกิน ในขณะที่ดวงตาสีดำแบบเม็ดลำไยของเขา มองเขาอย่างแตกตื่น จนเธอต้องละสายตาไปมองชายในชุดขาวที่ยืนอยู่ข้างๆเขา ชายผมขาว ชุดขาว หนวดเครายาวสีดอกเลา ยิ้มอย่างใจดีให้กับเธอ ขณะที่เธอได้ยินชายที่เพิ่งจูบเธอสบถเป็นน้ำไหลไฟดับ เพราะคิดว่าเขากำลังทำผิดกฎหมาย ไม่รู้ว่าเขากำลังพรากผู้เยาว์หรือไม่ อีหนู เธอมองเห็นฉันด้วยเหรอ อลิสาพยักหน้าเงกๆ งั้นก็รีบบอกให้ไอ้หื่นเนี่ยมันพาหนูหนีไปเร็วๆเถอะ ก่อนที่ไอ้พวกชาติชั่วนั่นมันจะย้อนกลับมา สาวน้อยพยักหน้าหงึกๆอีกครั้ง ก้มลงคว้าเสื้อยีนที่คนร่างโตโยนทิ้งให้พ้นทาง และรีบดึงมือหนา พาวิ่งหนีไปตามซอกซอยอย่างไม่คิดชีวิต ชายร่างโตแปลกใจแต่ไม่ขัดขืน พอเธอเหนื่อยเขาก็เป็นฝ่ายวิ่งนำและพาหนีไปสุดลูกหูลูกตา เธอพอจะรู้จักซอยนี้ดี เพราะพุทธเคยมาเช่าบ้านอยู่ รู้ว่ามีทางออกทะลุไปทางด้านหลัง เมื่อจู่ๆ หนุ่มร่างโตก็พาเธอวิ่งมาผิดทาง เธอจึงเรียกเขา คุณ ทางนี้ เขาเบรกเอี๊ยด หันมามองสาวน้อยที่พาเขาออกมาจนเจอถนน และแท็กซี่ก็ผ่านมาพอดี เธอรีบโบกเรียก แล้วผลักเขาเข้าไปนั่งด้านในก่อนที่เธอจะบอกพิกัดที่คอนโดของเธอ ชายหนุ่มนึกทึ่ง เขาขมวดคิ้ว จ้องเธอเขม็ง เธออายุเท่าไหร่นะ ความจริงอยากขอโทษแต่เธอดูไม่ตื่นตระหนก ถามทำไม อ๋อ สาวน้อยออกเสียงอ๋อยานคาง ฉันเรียนปี 4แล้ว คุณไม่ได้พรากผู้เยาว์หรอก พูดแล้วก็หันไปมองคนขับที่มองทางกระจกหลังทำให้เธอยิ้มแย่ๆ อธิชัยขมวดคิ้วมุ่นจ้องหน้าของเธออีกครั้ง ไม่โกรธหรอ โกรธสิ แต่รู้ว่าคุณต้องการจะเอาตัวรอด คนพวกนั้นน่ะน่ากลัวจะตายไป เธอพูดแต่ไม่ได้อธิบายสิ่งใดต่อ เพราะอะไรบางอย่างบอกกับเธอว่ายังไง เธอก็ต้องได้เจอกับเขาอีกแน่ จ่ายค่ารถให้ฉันด้วย เธอออกคำสั่งก่อนจะค้อนเขาขวับหนึ่ง เมื่อเผลอมองริมฝีปากรูปกระจับของเขาที่เพิ่งจะจูบเธอมาหมาดๆและตอนนี้เธอก็ไม่เห็น คุณลุงชุดขาวนั่นแล้ว แปลว่าเธอและเขาปลอดภัยดี แม้ว่าเธอจะหลบตาเขา แต่เขาก็ยังเห็นแก้มนวลขาว กลับแดงก่ำขึ้นมาก่อนจะยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ เมื่อดันนึกถึงจูบหวานๆเมื่อสักครู่ที่ยังติดปลายลิ้น เขาเผลอหัวเราะในลำคอเบาๆ ทีแรกก็กลัวตายแต่ต่อมากลับยินดี จะจ่ายค่าอย่างอื่นให้ด้วยก็ได้นะ อยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาสาวน้อยจึงหันขวับกลับไปจ้องเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ เพราะเผลอคิดถึงค่าจูบ ส่วนอีตาคนขับแท็กซี่ก็พลอยเผือกไปด้วย ตั้งแต่ได้ยินคำว่าพรากผู้เยาว์ เขาทำหน้าเจ้าเล่ห์เมื่อเห็นสาวหมวยจ้องมาที่เขาตาโตอย่างกับไข่หงส์ ผมหมายถึงค่าข้าวต่างหาก เดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวสักมื้อ แทนคำขอบคุณดีไหม เธอยิ้มปากแมบ ไม่ดี ถ้าเป็นไปได้ก็ต่างคนต่างไปจะดีกว่า เธอพูดอย่างกระแทกกระทั้น ค้อนคนหน้าเข้มแต่ยิ้มสวย มีลักยิ้มอย่างกับถูกมนต์สะกด คนอะไร พอยิ้มแล้วหน้าตาดีชะมัด ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณ เขาส่งสัญญาณเพราะเรื่องที่เขาจะคุยค่อนข้างเป็นเรื่องส่วนตัว ถ้าจะคุยบนรถมันคงไม่เหมาะ เพราะมีหน่วยเผือกคือคนขับแท็กซี่ เธอมองตามสายตาของเขา จะว่าไป เธอเองก็อยากรู้เรื่องของเขาเหมือนกัน งั้น ไปกินไข่เจียวปูร้านเจ๊ไฝดีไหม เธอลงความเห็น ร้านเจ๊ไฝผู้เลื่องชื่อ อยู่ใกล้คอนโดของเธอพอดี คนจะเลี้ยงข้าวก็เลยยิ้มค้าง กินของแพงระดับมิชลินสตาร์ซะด้วย แต่ต้องจำใจยอมตามใจสาวน้อย เด็กปีสี่ที่ดูเด็กมากๆ สาวน้อยยิ้มจนตาหยี แบบนี้สิ ค่อยสมกับค่าจูบแรกของเธอหน่อย หนีวิธีไหนก็น่าจะหนีได้ดี ดันเลือกหนีด้วยวิธีนี้ก็ต้องเรียกค่าตอบแทนกันด้วยของราคาแพงสักหน่อย เมื่อตกลงกันได้ตามนั้น แท็กซี่ ก็จอดให้ลง ตรงหน้าร้าน อธิชัยรีบจ่ายค่ารถเสร็จสรรพ ขณะที่สาวน้อยรีบเข้าไปจับจองที่นั่งที่เผอิญมีที่ว่างอยู่พอดี อย่างกับรู้ว่าเธอจะมา หรือไม่บางทีอาจจะเป็นจุกกับแกละจอมเจ้ากี้เจ้าการ คงจะมาจองให้เธอล่วงหน้าเพราะสองกุมารเนี้ยชอบของอร่อย และรู้ว่าอริสราจะเรียกให้สองกุมารมากินด้วยกัน หญิงสาว สั่งอาหารชนิดไม่เกรงใจคนเลี้ยง และอธิชัยก็ใจดี จะเลี้ยงสาวที่อยู่ตรงหน้าซึ่งเขาไม่เพียงจะติดใจความน่ารักของเธอ เขายังติดใจรสจูบแสนหวานของเธออีกด้วย จบแล้วนะคะ สื่อวิญญาณ สื่อหัวใจตอนที่3นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ต่อฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ถ้าชอบเนาะ แล้วก็เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป แต่ยังฝากเรื่องเดิมเนาะ เรื่องผู้สนับสนุนนะคะ ขอบคุณไว้ล่วงหน้ายิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะคะ แต่ก็ต้องหวังพึ่งทุกคนแล้วล่ะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ